สวัสดี
พูดถึงความน่าสนใจของหนังเรื่องนี้เลยค่ะผู้เช่าจะเล่าเรื่องราวอะไรบ้าง
เดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตให้นักแสดงอาชีพอย่างแม่
เดินหน้านี่เดินหน้าคนละก้าวเดินหน้าคนละก้าวโอเค
ให้แม่แอลนักแสดงมืออาชีพพูดใช่ไหมคะแม่แอลเล่าเลยค่ะห้าม spoil นะ
ก็อยากจะบอกว่าผู้เช่า มีอะไรให้ดูหลายอย่างแล้วก็ที่เรายังคาดเดาไม่ถึงมันน่าดูน่ามองแล้วมันก็ต้องบอกว่าแม่เอาเองถ่ายไปก็ยังมีความรู้สึกว่าเออ เออคำนี้อยู่ในใจตลอดเลยเพราะฉะนั้นคิดว่าทุกคนดูแล้วคงมีคำตอบให้กับพวกเราอันนี้ค่ะเราอยากให้คำตอบเราว่า เราก็ต้องขอบคุณ ผู้สร้างแบงค์และทุกคนที่เป็นแฟนคลับแล้วก็ทุกคน ที่ตั้งใจดูหนังเรื่องนี้อย่าลืมนะคะ อย่าด่าแรง ด่าเรื่อยๆรอรอฟัง
ครับ
มาที่ปีโป้เรื่องนี้มันมีความน่าสนใจความเซอร์ไพรส์ความน่าหวาดกลัวอะไรซ่อนอยู่
เพราะว่าเรื่องนี้เราเอาความจริงมาเล่าครับ เกี่ยวกับเรื่องความเชื่อ ครับผมซึ่งมันมีเกิดขึ้นจริง ๆ อยู่แล้ว ซึ่งบางคนอาจจะเชื่อจริง หรืออาจจะไม่เชื่อ แต่ว่าเราเอาเรื่องจริงมาเล่าคืออยากให้เห็นแบบอีกหนึ่งมุมมองที่ว่าเวลาคนเขาเชื่อเขาเชื่อกันจริง ๆ ใช่แล้วเราก็จะมาดูกันว่าสรุปแล้วเนี่ยผีหรือคนหรือสถานที่อันไหนน่ากลัวกว่ากันครับ
ย้อนกลับไปทีนึงแต่ละคนรับบทเป็นอะไรยังไงนิดแนะนำตัวละครนิดนึงครับ
ครับผมโป้รับบทเป็นมาร์ชครับผมเป็น graphic designer ครับ ที่ถังแตกแล้วก็มา เช่าห้องอยู่ที่เดวาอพาร์ตเมนต์ครับผม
แมวค่ะ
แม่แอลเหรอคะก็เป็นผู้ดูแล ตึกหลังนี้ค่ะที่มีความที่เราอยากจะดูกันเนี่ยค่ะเป็นป้าธิดา ซึ่งมีลูกชาย
ชื่อเฟยครับผม ชื่อมาร์คครับรับบทเป็นเฟยครับ เป็นเฟยแล้วเป็นลูกของป้าธิดาครับก็คอยดูแลหอพักอะไรอย่างเงี้ย
ฝั่งนี้
ครับผมก็รับบทเป็นซอนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งในทีมผู้ดูแลครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เช่าสุดแปลกของหอนี้ครับ
เอ้ย
ค่ะบูมค่ะรับบทเป็นเมย์นะคะ เล่นเป็นพี่สาวของมาร์คแต่เราจะไม่ spoil เยอะ อยากให้ทุกคนไปติดตาม
อ่า
แล้วแบบว่าระดับความน่ากลัวของเรื่องนี้เราจัดไว้ที่เท่าไหร่หนึ่งถึงสิบ พี่ปีโป้
สำหรับโป้เหรอโป้มองว่าความกลัวของแต่ละคนน่ะ ไม่เท่ากันโป้เลยไม่อยาก spoil ครับอยากให้ไปดูมากกว่า
แต่ในฐานะที่เราเล่นเองเราก็รู้สึกว่ามันก็
คือน่ากลัวตั้งแต่สถานที่ในการถ่ายทำแล้วครับ คือตอนไปถ่ายทุกครั้งก็หลอนทุกครั้งครับว่าจะเอ๊ยยังไงดี เพราะว่าผู้กำกับเราเจอด้วย
ว้าวเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะใครใครฟังผู้กำกับเขาถ่ายทอดว่ายังไงที่เขาเจอ
จริงๆจำได้ไหม
จำได้
อ่ะ
อ่ะยังไงลูก
ก็คือเหมือนพี่อาร์ตนะคะเขากำลังจะเดินผ่าน ห้องห้องหนึ่งที่ชั้นสอง
ค่ะ
เหมือนเขาจะไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรสักอย่างนี้แหละค่ะแล้วเขาว่าเหลือบไปเห็นเหมือนเป็นมือผู้หญิงแบบโผล่ออกมา ซึ่งเขาก็เข้าไปดูในห้องคือมันไม่มีใคร
อืม
ใช่ประมาณนี้
ตอนเราฟังเรารู้สึกว่าโอ้โห เลยไหม
คนอื่นอะโอ้โหครับ
เออ
<laughs> โอ้โหกันทั้งกองครับ
เพราะว่า
เพราะว่าดึกแล้วด้วย
มันแบบมันให้อ่ะ
แต่แม่เอาในฐานะที่เราแบบอยู่วงการมานานเวลาไปถ่ายทำที่แบบนี้แม่ต้องแบบสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
ก็มีเรื่องนี้ค่ะมีความรู้สึกว่าสวดมาจากบ้านเลยพอมาถึงตรงนั้นต้องทำงานสวดไม่ทันนะดีนะคะข่าวเมื่อกี้ได้ยินเมื่อกี้ ถ้าได้ยินตั้งแต่เริ่มต้นนี่คงยกหัวหด
แต่ว่าเรื่องนี้การันตีหน่อยว่าน่าเข้าไปชมยังไงบ้างเราฝากคุณผู้ชมหน่อย
ยังเลยครับ
ใช่
เอ่อ ก็เรื่องนี้ใช่ไหมฮะก็มันมันมาจากเรื่องเล่าแล้วกันครับที่ที่มันถ่ายทอดออกมาแล้วผมก็ก็มาถ่ายทอดกับทางทางคุณโยที่รับบทที่ที่ที่รับผิดชอบในการเขียนบทเนี่ยให้เล่าเล่าให้แกฟังแล้วก็ถ่ายทอดออกมาแล้วก็ มันก็แน่แน่นอนแหละครับภาพยนตร์มันก็ต้องมี return ให้มันสนุกมากขึ้นแต่ว่าโอเคภาพรวมผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับวงการไทยนะครับก็ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ครับ ให้สนับสนุนหนังไทยนะครับผม
พี่ปีโป้สักหน่อยลูกฝาก ให้แฟนมาชม
ให้พี่แทนดีกว่าครับเพิ่งมาด้วย รับบทเป็นใครครับแล้วก็ฝากหนังหน่อย
ครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับพวกเราทำเต็มที่กันทุกคนจริงครับ
รับบทเป็นใครครับพี่แดน
รับบทเป็นหมอกรนะครับยังไงก็ฝากหมอกรไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะครับ
เอ้ย
ไม่ได้เป็นผีใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ครับผม
ดีนะ
ผู้กำกับอะไรนะคะ
พี่พี่พี่อาร์ตอ้าวพี่อาร์ต
ฝากนะคะ
พี่อาร์ตเชิญครับ
เล่าให้ฟังหน่อยเจอผีอะไร
เมื่อกี้เมื่อกี้เขาเล่ามาว่าผู้กำกับเจอของจริง
อ๋อใช่ครับ
ต้องเล่าหน่อยแล้วล่ะยังไง
สรุปเราไม่เหมือน
เอ่อ
ไม่เหมือน
ด้วยความที่ location เราอย่างที่ทุกคนเห็นในใบปิดในรูปในโปสเตอร์ teaser นะครับ location เป็นสถานที่จริงที่มีอายุมานานแล้วแล้วก็ เอ่อ เวลาทำงานนะกองถ่ายมันจะมีการ set up กองถ่ายใช่ไหมครับเราถ่ายห้องนี้เสร็จแล้วเราย้ายไปถ่ายอีกห้องหนึ่งอ่าแล้วส่วนตัวผมมาเวลาผมเข้าห้องน้ำอ่ะผมก็เข้าเข้าไปได้แบบไม่มีคนอยู่แล้วผมอยากอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยก็คิดอะไรไปเรื่อยและในห้องน้ำห้องที่เราเข้าไปเนี่ยมันไม่มีทีมงานแล้วมันเคลียร์เคลียร์โล่งไปแล้วไม่มีใครทำงานเลย ด้วยความที่ eyeline ครับ eyeline เวลาเรามองห้องน้ำแบบเราจะไปเปิดปิด เราก็มองเข้าไปไม่มีคนชัวร์ปะวะเราเห็นมีมือคนแล้วมีทีมงานนี่หว่าไม่เข้าก็ได้สักพักเราคิดในใจ ทีมงานไปเซ็ตข้างบนหมดแล้วนี่หว่าไอ้นี่คือใครวะแล้วก็มองไปอีกรอบหนึ่งแง้มประตูโอเคไม่มีใครเลยผมก็เลยเลือกไปห้องน้ำวันนั้นเลย
แต่วันนั้นไม่ตัดสินใจยกกอง
ไม่ตัดสินใจ
ไม่ได้ไม่ยกกอง
ยกไม่ได้ไปต่อเราไม่
ยกไม่ยกไม่ได้
ผมมองว่าเขาคงมาให้กำลังใจแหละอ่าเขามาให้กำลังใจว่าเออก็จะทำงานนะอย่าเสียงดังมากเกินไปอะไรอย่างงี้
ได้บอกอะไรเขาไหมคะตอนนั้น
เออไม่บอกดีกว่า
ไม่ตั้งจิตอะไรเลย
ไม่ดีกว่าครับขอขอไม่คุยดีกว่า
จริงพี่ว่าจะเป็นอดีตผู้เช่าก็ได้
เออผมว่าเป็นอดีตผู้เช่าแน่นอนอยู่แล้ว
ในฐานะผู้กำกับเรื่องนี้มันมีความหลอนเบอร์ไหนอ่ะ
ถ้านับเป็นเบอร์เหรอครับ โอ้ผมว่าเบอร์แต่ละคนไม่เท่ากัน
อืม
เบอร์แต่ละคนไม่เท่ากันครับว่า ว่าเราจะชอบความหลอนสเกลไหน แต่หนังเรื่องนี้ผมว่าครบรส มีตั้งแต่หลอนน้อยยันหลอนมาก อยู่ที่คนจะชอบ beat ช่วงไหนของเรื่องมากกว่า
อย่างเส้นเรื่องนี้มันมีความน่ากลัวมากน้อยขนาดไหน
ความน่ากลัวสำหรับผมเส้นเรื่องจริงๆจริงๆเส้นเรื่องอะมันอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวมาก แต่มันน่าติดตามมากดีกว่าครับ
อืม
มันมีความซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรไปบ้างผูกปมอะไรบ้างไหมสำหรับหนังเรื่องนี้
เออด้วยความเราทำหนังหนังผี ผมรู้สึกว่าผมตั้งใจไม่ให้มันซับซ้อนมาก เพราะยิ่งซับซ้อนคนดูยิ่งไม่รู้เรื่อง
อืม
เรื่องนี้ถ้าคนตั้งใจดูจริงคนดูจะตามพระเอกได้เลย คนดูกับพระเอกคือคนเดียวกัน
ใช่
ที่จะเจอยังอยากเจอทุกอย่างพร้อม ๆ กัน เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ซับซ้อนแน่นอนครับ และน่าติดตาม
ได้นักแสดงเซตนี้มาเป็นไงบ้างครับ
โอ้รู้สึกภูมิใจมากครับ รู้สึกภูมิใจทุกคนที่ได้มาทั้ง cast มาแล้วก็เรียนเชิญมา อย่างแม่แอ๊วก็เรียนเชิญมาและแม่แอ๊วตกลงยอมรับเล่นให้ ก็ขอบคุณแม่แอ๊วมากครับจริงๆนะครับที่ มาร่วมงานและส่วนน้องๆทุกคนที่ผ่านการ cast ผ่านการเวิร์กช็อปมา ทุกคนเต็มที่ครับเต็มที่ทุกกระบวนการ ไม่ว่าจะ เรียกเรียก private ส่วนตัว ไม่ว่าจะบีบคุยกัน แชร์ไอเดียแชร์ความคิดกัน ถือว่าเป็นนักแสดงที่ทำงานแบบมาตรฐานดีของประเทศไทยเลยครับผมเซตนี้
การันตีนะว่าหนังเรื่องนี้ครบรสทุกเรื่องครบทุกรสชาติจริง
ครบทุกรสครับครบทุกรสครบทุกรส
ๆงั้นฝากติดตามอีกทีครับผู้เช่า
ก็ฝากติดตามครับ แล้วก็ยืนยันคำเดิมครับว่าภาพยนตร์ไทยดูในโรงภาพยนตร์ครับสนุกกว่าแน่นอนครับผมยังไงมาดูในโรงนะครับ ขอบคุณมากครับ